สวัสดีค่ะ สวัสดีช่วงเย็นๆนะคะ ของวันพุธนะคะที่ 13 ตอน 6 โมงเย็นนะคะ ที่ เมืองแทมปานะคะ รัฐฟลอริดานะคะ ก็พามาเดินพี่น้อง รับลมชมวิวในช่วงเย็นๆพี่น้องจ๊ะ ตะวันกำลังจะลาลับขอบฟ้าของ วันที่ 13 นะคะ เพื่อ ต้อนรับวันใหม่ของวันพรุ่งนี้วันที่ 14 นะคะ วันพฤหัสนะคะ มา รับลมชมบรรยากาศช่วงเย็นๆนะคะ ชีวิตหลังเกษียณ ก็ เสียพี่น้องกลางเว็น ก็อยู่แต่ในบ้านมันร้อนพี่น้องอากาศอยู่ในฟลอริดามันร้อน อากาศก็ยังร้อนอยู่ค่ะพี่น้องประมาณ90 90กว่าๆพี่น้อง ฟาเรนไฮต์นะคะ ไม่ใช่ดีกรี ดีกรีก็ไม่รู้เท่าไหร่ก็ไปคิดเอาเอง ค่ะชีวิตหลังเกษียณก็ไม่มีอะไรมากก็ จัดข้าวจัดของ ตอนกลางวันบางทีก็ออกไปหาช้อปปิ้งออกไปหารับประทาน อาหารเย็นกับสามี ช่วงเย็นๆเราก็มาเดินรับลมชมวิว นั่งชมบรรยากาศดูคนโน้นคนนี้วิ่งออกกำลังกาย นี่ค่ะชีวิต ไม่มีอะไรที่ตื่นเต้นนะคะ ก็ มานั่งรับลมชมวิวพี่น้องมารับบรรยากาศ สวัสดีค่ะพี่พาสวัสดีค่ะ พี่ตื่นมาแต่เช้า โอ้โห ออกกำลังวันนี้ โอ้โห แหมตื่นเช้าเลย ออกกำลังเผื่อปูนามั่งนะคะพี่พัด ช่วงนี้ปูนาไม่ได้ออกกำลังกายเลยค่ะ รู้สึกช่วงนี้เป็นอะไรที่ขี้เกียจมาก เลยไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเลยเดี๋ยวนี้ กินกินกินน้ำหนักขึ้นเลยเดี๋ยวนี้ตั้งแต่ปลดเกษียณนี่กินอย่างเดียวกินกินกินนะคะ กินเยอะมากโอ้ยดูเครื่องบิน เครื่องบินบิน บ้านอยู่ใกล้สนามบินอย่างเงี้ย โอ้โห คิดฮอดคือกันเด้อจ้าคิดฮอดจ้าพี่พัดคิดฮอดจ้าคิดฮอด ดูแลสุขภาพด้วยจ้าอยู่เมืองไทยก็ดูแลสุขภาพนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่นานา พี่ปนาลีค่ะ พี่ปนาลี สวัสดีค่ะพี่ปนาลี สวัสดีตอนเช้าเช้าที่เมืองไทยนะคะ สวัสดีตอน6 โมงกว่าที่ รัฐฟลอริดาที่แทมปานะคะ อเมริกานะคะ ปูนา ทานอาหารเสร็จเรียบร้อยพี่น้องก็เลย มานั่ง ตากอากาศรับลมชมวิว แดดดีวันนี้แดดดี ดีพี่น้องแดดดีคักมื้อนี้ อากาศมันแบบว่ามันปลอดโปร่งเมื่อวานนี้ฝนตก หลังจากฝนตกก็อากาศดีวันนี้ ไม่ค่อยมีแมลงมาเดินข้างหลังเนี่ย มา ชมบรรยากาศช่วงเย็นๆหลังบ้านเนี่ยพี่น้อง เออเดี๋ยวมีใครอุ้ยนกเขานกเขาน่ารักมากเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะคะ มีนกเขาสองตัวเดินกระต๊อกกระต๊อกกระต๊อกอยู่ตรงนั้น นกเขา น่ารักมากเลย เป็นตาฮักเนาะตะเบาะอยู่ นกเขาน้อยพี่น้องนี่ตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งบังต้นไม้อยู่นั่นน่ะ สองตัวนั่นน่ะผัวเมียมั้งนั่นน่ะ กระติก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  มันเป็นธรรมชาติดีค่ะพี่น้องจ๋ามันอันอยู่หลังบ้านนี่มันมีทั้งอันเป็ด มีทั้งนก มีทั้งกา มีทั้ง เครื่องบิน มีทั้งเต่าโอ้ยเนี่ยปลาอุ๊ยปลาบ่อนปลาตัวบักใหญ่ ปูปลาตัวบักใหญ่โผล่ขึ้นมาเหมือนกัน ไอ้ยะยะยะ มันเป็นธรรมชาติแบบว่าดูแล้วมันสดชื่นพี่น้องดูแล้วมันแบบ มันได้ธรรมชาติคือมันอยู่ในใจกลางเมืองแต่ว่ามันเห็นไหมตรงนี้ก็เป็ดมาเดินกันติ๊กกะติ๊กกะติ๊กอยู่เนี่ยเป็ดพี่น้อง เป็ดมาคนเดียว ปกติจะมากันเป็นฝูง แต่วันนี้มาคนเดียว เดี๋ยวดูนกเขานกเขาเนี่ยนกเขาสองตัวเนี่ย เดี๋ยวจะพาไปดูสวนปูนาใกล้จะสำเร็จแล้วนะคะ ใกล้แล้วเด้อพี่น้องเด้อสวนปูนา ปูนาขุดดินไปนะคะ เสร็จเรียบร้อยเลยนะคะ ตอนนี้ก็รอที่จะ แต่ก่อนมันเป็นป่าหญ้าพี่น้องเนี่ย ตรงนี้นะคะ ป่าหญ้าเป็นป่าหญ้ายาวไปถึงตรงโน้นนะปูนาก็ขุดให้เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็จะรอใช้เวลาการขุดไป3วันพี่น้องกว่าจะเสร็จ <laughs> เพราะว่าหญ้ามันหนามากแล้วมันก็รากมันลงไปถึงดินเราต้องขุดนี่ค่ะ ก็ใกล้เป็นจริงแล้วนะคะ ก็จะรอก้อนอิฐพี่น้องเอาก้อนอิฐมาเรียงนะคะ ก็จะเรียงตั้งแต่ตรงนู้นมานะคะ แล้วก็มาลงตรงนี้มาสุดตรงนี้ แล้วก็หลังจากนั้นปูนาก็จะปลูกพวกนี่ค่ะ พวกไอ้ใบโหระพาแมงลักใบกะเพราอะไรพวกนี้เนี่ยก็จะปลูกยาวจนถึงตรงนี้ ใครมีสูตร เอ้าไปแล้วเนอะใครมีสูตรฉีดน้ำยาเขาเรียกอะไรฆ่าเพลี้ยหน่อย ขอสูตรหน่อยได้ไหมคะ มีใครมีสูตรมั่ง สูตรที่พวกเกี่ยวกับเอามาฆ่าเพลี้ยสำหรับต้นมะนาว เพราะว่าต้นมะนาวปูนาเนี่ย เวลามันเป็นลูกมามันก็จะมีเพลี้ยเนี่ยมันจะเพลี้ยมันจะมาลงตามลูกมะนาวอย่างสิพี่น้อง ผู้ใดมีสูตรอีหยังให้อันน้ำยาล้างจานก็ไม่ฉีดแล้วค่ะ มันก็ยังไม่หาย เอาน้ำยาล้างจานแล้วก็เอาอะไรมั่งที่คนเขาบอกใน YouTube ก็ลองมาฉีดมันก็ไม่หาย ตอนนี้มันกำลังดอกมันกำลังขึ้นมาเต็มเลยเนี่ย เนี่ยคนตัดหญ้าเอาอีกแล้วหักต้นมะนาวไปอีกแล้ว นี่ดูสิ เวลามันออกลูกมานี่มันเป็นเพลี้ยเนี่ยเพลี้ยขึ้นมาเต็มเลยเนี่ย บอกสูตรด้วยนะคะ ใครมีสูตรว่าเอาอะไรมาฉีด ถึงจะหาย เสียดายมันเนี่ยดูสิ ทุกลูกเลยเพลี้ยกิน ไอ้ต้นนี้เหมือนกันเห็นต้นบักนาวแป้นพี่น้อง เพลี้ยกินมันพี่น้อง มันเลยไม่ค่อยเจริญเติบโตเลย เนี่ยเพลี้ยกินเหลืออยู่ลูกเดียวเนี่ย มันร่วงเต็มไปหมดเลยเพลี้ยเยอะมาก มื้อเช้านี่โมโหพี่น้องตื่นขึ้นมามื้อเช้านี่เพราะว่าฝนตกเมื่อวานนี่ฝนมันตก แล้วก็ไม่ได้เอาถังขยะออกมา เรากะว่าตื่นขึ้นมาตอนเช้าเราจะเอาถังขยะออกมา พอตื่นขึ้นมาตอน6 โมงกว่าๆ6 โมงครึ่งไอ้รถขยะมันเอาไปแล้ว แล้วก็มีอีกคันตามมาเราก็คิดว่าจะเอาที่ไหนได้รถขยะคันที่สองมันมาเอาพวกเศษมงเศษไม้ ตอนนี้ขยะเราคนเดียวก็เลยไม่มีใครเอาก็เลยไม่เอาเข้าแล้วตั้งมันไว้ตรงนี้แหละ ได้รับจดหมายเตือนก็ ปล่อยไป เพราะเรา ว่าเราตื่นเช้าแล้ว มาเดินออกกำลังกายกันหน่อย มีคนเดินมาเดี๋ยวต้องเดินหลบขี้เกียจทักคน <laughs> ปูน่าขี้คร้านเว้านำคนพี่น้อง ขี้คร้านเว้านำคนเพราะว่าเรามาอยู่ใหม่เขาจะมาถามจั่งซั้นถามจั่งซี้พี่น้องขี้คร้านตอบคำถามเมื่อยเฒ่ามาแล้วเมื่อยพี่น้องเมื่อยบ่ค่อยอยากตอบคำถามผู้อื่นเมื่อยขี้คร้านเว้า สมัยก่อนน่ะ สมัยก่อนนี่เห็นคนแบบ อันนั้นแบบว่าอยากไปย่างไปคุยไปหยังจั่งซี้นะแต่ว่าซุมื้อนี้เฒ่ามาแล้วโอ้ เฒ่ามาแล้วเมื่อยอยู่อยากอยู่แบบว่าเงียบๆแบบ บ่ค่อยอยากไปสุงสิงกับคนอื่นจั่งซี้พี่น้อง มันเป็นจั่งใดบุเฒ่ามามันน่ะเป็น บ่ค่อยอยากไปสังสรรค์กับผู้ใด <laughs> ผู้ใดเป็นแหน่บ่ <laughs> มันเมื่อย แต่ว่าอยู่บ้านนี่มันรู้สึกว่ามันบ่มีดราม่าพี่น้องมัน ชีวิตมันมีความสุข คันไปคบผู้นั้นคบผู้นี้ไปคุยกับผู้นั้นผู้นี้มันก็ปวดหัวพี่น้องกลับมาก็ปวดหัว เพราะว่า มันดราม่าเยอะ เดี๋ยวจะพาเดินออกกำลังกาย นี่บ้านหลังนี้เขาจะตกแต่ง ฮาโลวีน เดี๋ยวต้องดูตอนเย็นๆเขาจะเปิดไฟขึ้นมาแล้วก็ มันก็จะมีแสงมันลมมันโดนพัดลมไอ้มันโดนลมพัดมันก็เลยล่มพี่น้อง <sighs> เดินกลับ สัญญากับตัวเองว่าวันนี้จะไปออกกำลังกายซะหน่อย นี่ค่ะก็เอาบรรยากาศนะคะช่วงเย็นๆมาฝากกันนะคะ เดี๋ยวคืนนี้นะคะ ปูนาจะไลฟ์สดเกี่ยวกับ แชทเดทสายฝอนะคะ ได้ทั้งภาษานะคะแชทเดทสายฝอ ได้ทั้งภาษา แถมได้แฟนอีกต่างหากนะคะกับปูนานะคะวันนี้ปูนาจะไลฟ์สดเกี่ยวกับ การมัดใจ หนุ่มใหญ่ให้อยู่หมัด มันจะมีขั้นตอนอะไรมั่งนะคะ เดี๋ยวปูจนาจะมาไลฟ์ให้ดูนะคะ คืนนี้นะคะ ประมาณสัก น่าจะประมาณ 8-9 โมงเช้า 9 โมงหรือ 10 โมงเช้าที่เมืองไทยนะคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ เดี๋ยวเจอกัน ไลฟ์สดของปูนานะคะ โอเคนะคะอุ้ยน้องเป็ดน่ารัก น้องเป็ดมาคนเดียวน่ารักน่ารักน่ารัก ก็ เจอกันนะคะ เจอกัน ประมาณ 9 โมงเช้านะคะ ที่เมืองไทยนะคะ ประมาณ 3 ทุ่มที่นี่นะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ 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 ฮัลโหล ฮัลโหล น้องเป็ด น้องเป็ด ทำไมมาคนเดียวเหรอลูก แล้วญาติพี่น้องหายไปไหนล่ะลูกเอ้ย น้องเป็ดจ้า น้องเป็ดหายไปไหน เพื่อนญาติโกโหติกา น้องเป็ดหายไปไหน เป็ดที่นี่มีแต่ตัวอ้วนๆพี่น้อง เพราะว่ามันมีอาหารการกินอุดมสมบูรณ์ เป็ดนี้ไม่มีเจ้าของนะคะโอ้ย เดี๋ยวก่อนจะไปเดี๋ยวจะพามาดูปลาเมื่อกี้ปลาตัวใหญ่ บ่อนขึ้นมาพี่น้องปลาตัวบักใหญ่ อันนี้เราลืมไปอันนี้มันเป็นเขตแดนของคนข้างบ้าน เขตแดนเรามันอยู่ตรงนี้ เรามาละเมิดเขตแดนคนอื่น <laughs> นี่เขตแดนของปูนาพี่น้อง เนี่ยเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะคะ เขตแดนบ้านปูนาก็ยาวไปจนถึงต้นไอ้ปาล์มตรงนู้นนะคะ ต้นปาล์มต้นใหญ่ๆสูงๆนั่น เนี่ยเขตแดนตรงนี้นะคะ จากต้นปาล์มสูงตรงมาถึงตรงหัวมุมนี้ตรงนั้น เนี่ยคือเขตแดนนะ ที่อยู่น่าจะประมาณ ก็กว้างอยู่นะ น่าจะเป็นครึ่งไร่นะ ที่ปูนาเนี่ย แต่ว่าเขาสร้างบ้านหลังมันใหญ่ สร้างบ้านกว้างยาว มันก็เลยควบคุมพื้นที่ ไปหมดเลย มันก็เลยไม่ค่อยมีที่ปลูกพงปลูกผัก ฮัลโหล ไปไข่ไว้ตรงไหนลูก เดี๋ยวจะไปเก็บมั่ง ก็บอกว่าไข่เป็ดเยอะ ฮะ ไปไข่ไว้ตรงไหนมั่ง บอกมั่งนะ จะได้ไปเก็บ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ 3 ทุ่มนะคะ ของ 3 ทุ่มของอเมริกานะคะ แล้วก็ประมาณ 9 โมงเช้า 9 โมงหรือ 10 โมงเนี่ยประมาณนี้เลย แล้วปูนาจะไลฟ์สดนะคะ